สวัสดีครับ วันนี้จะพาน้องๆมาทำความรู้จักระบบเอกสารทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกันครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ reg.mfu.ac.th สำหรับนักศึกษาปัจจุบันเข้าสู่ระบบโดยใช้ Username and Password เดียวกับระบบ REG สำหรับผู้สำเร็จการศึกษาหรือผู้ที่เคยศึกษามี 2 กรณีคือ 1. กรณีที่สำเร็จการศึกษาหรือพ้นสถานภาพการเป็นนักศึกษายังไม่ถึง 1 ปี สามารถเข้าสู่ระบบโดยใช้ Username and Password เดียวกันกับระบบ REG 2. กรณีที่สำเร็จการศึกษาหรือพ้นสถานภาพการเป็นนักศึกษาเกิน 1 ปีไปแล้ว ต้องดำเนินการลงทะเบียนเพื่อยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขหลังบัตร วันเดือนปีเกิด ชื่อ และสกุล แล้วกดปุ่มยืนยัน หลังจากกรอก Username และ Password แล้ว กดปุ่ม Login และสามารถเลือกเปลี่ยนภาษาได้ที่มุมบนขวา ส่วนนี้คือหน้าต่างการขอเอกสาร ซึ่งแสดงประวัติการขอเอกสารทางการศึกษา หากต้องการการขอเอกสารสำคัญทางการศึกษา ให้กด ขอเอกสารใหม่ ระบบจะแสดงรูปแบบการขอรับเอกสาร 4 วิธี 1. เลือกรับด้วยตนเอง ให้เตรียมบัตรประจำตัวนักศึกษา หรือบัตรประจำตัวประชาชน หรือหนังสือเดินทาง มาแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอรับหนังสือสำคัญ ได้ที่ M4U Center อาคาร M Square ชั้น 2 ส่วนผู้สำเร็จการศึกษาสามารถติดต่อรับเอกสารได้ที่ ส่วนทะเบียนและประมวลผลอาคารบริการวิชาการ ชั้น 1 ห้อง 108 2. เลือกมอบฉันทะ หากต้องการให้ผู้อื่นมารับเอกสารแทน 3. เลือกจัดส่งทางไปรษณีย์ โดยจะจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทย 4. เลือกดาวน์โหลดไฟล์ PDF นักศึกษากรอกข้อมูลรายละเอียดให้ครบถ้วน จากนั้นกดปุ่มถัดไป จากนั้นกดปุ่มเพิ่มรายการเอกสาร ระบบจะแสดงหน้าจอให้เลือกรายการเอกสาร กดเลือกเอกสารที่ต้องการขอ และระบุจำนวนที่ต้องการ จากนั้นให้กดปุ่มตกลง กรณีเลือกรายการเอกสารเป็นแบบฟอร์มภายนอก ระบบจะให้แนบเอกสารอ้างอิง เพื่อประกอบการขอเอกสาร ไฟล์ที่แนบต้องเป็นไฟล์ PDF เท่านั้น เมื่อเลือกเอกสารแล้ว ควรตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง หากต้องการเพิ่มลดจำนวนเอกสาร ให้กดเครื่องหมายบวก หรือลบ หรือหากต้องการยกเลิกเอกสารบางรายการ สามารถกดปุ่มลบเอกสาร เมื่อเสร็จแล้ว กดปุ่มถัดไป ระบบจะแสดงหน้าจอสรุปรายละเอียดการขอเอกสารทางการศึกษา รวมถึงค่าธรรมเนียมการขอเอกสารที่ต้องชำระ จากนั้นให้นักศึกษาระบุอีเมล เพื่อขอรับรหัส QR Code ในการตรวจสอบข้อมูล ซึ่ง QR Code นี้จะปรากฏบนเอกสารของนักศึกษาทุกฉบับ เมื่อกดปุ่มถัดไป ระบบจะส่งรหัส QR Code ไปยังอีเมลที่นักศึกษาระบุ หลังชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วกดปุ่มตกลง ผู้ขอเอกสารจะต้องดำเนินการชำระค่าธรรมเนียม โดยกดปุ่มชำระค่าธรรมเนียม จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการชำระค่าธรรมเนียม ให้ตรวจสอบความถูกต้องก่อนกดปุ่มยืนยันการชำระเงิน หากไม่ชำระค่าธรรมเนียมภายใน 3 วัน ระบบจะยกเลิกคำขอเอกสารทางการศึกษานั้นๆ กรณีเลือกจัดส่งทางไปรษณีย์ให้ชำระภายในเวลา 15:30 น.ของวันทำการ เจ้าหน้าที่จะจัดส่งให้ภายในวันทำการถัดไป กรณีอื่นๆ หากชำระค่าธรรมเนียมแล้ว สามารถรับเอกสารได้ตามช่องทางที่เลือกในช่วงเวลาทำการ ยกเว้นการขอรับแบบดาวน์โหลดไฟล์ PDF จะสามารถดาวน์โหลดได้ทันที การดาวน์โหลดเอกสาร เมื่อชำระค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกเมนู ดาวน์โหลดเอกสาร ตรวจสอบสถานะรายการคำขอ หากขึ้นว่าอนุมัติดาวน์โหลดไฟล์ ให้กดปุ่มดูรายละเอียด เสร็จแล้วตรวจสอบรายละเอียดการดาวน์โหลดเอกสารก่อนคลิกดาวน์โหลด นำรหัสผ่านที่ได้รับในอีเมลที่ระบุไว้มากรอกให้ถูกต้อง คลิกตกลง จากนั้นระบบจะแสดงหน้าต่าง pop-up ขึ้นมา ให้กด Allow Pop-up และกดดาวน์โหลดเอกสาร การดาวน์โหลดไฟล์ PDF สามารถดาวน์โหลดได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น อายุการใช้งานของเอกสารทางการศึกษาสำหรับนักศึกษาปัจจุบันและผู้ที่เคยศึกษาคือ 60 วัน ส่วนผู้สำเร็จการศึกษาคือ 90 วัน การบันทึกข้อมูลที่อยู่จัดส่งไปรษณีย์ ให้เลือกข้อมูลที่อยู่จัดส่งไปรษณีย์ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มที่อยู่ ระบบจะแสดงหน้าจอเพิ่มข้อมูลการจัดส่งไปรษณีย์ โดยแยกเป็น 2 แบบคือ ในประเทศและต่างประเทศ จากนั้นกดปุ่มบันทึก ให้นักศึกษากรอกรายละเอียดที่อยู่ ตำบล อำเภอ จังหวัด รหัสไปรษณีย์ และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้ครบถ้วน จากนั้นกดปุ่มบันทึก ถ้าต้องการแก้ไข ข้อมูลที่อยู่จัดส่งไปรษณีย์ที่เคยบันทึกไว้แล้ว สามารถกดปุ่มแก้ไข หรือหากต้องการยกเลิก สามารถกดปุ่มลบ และนี่คือระบบเอกสารทางการศึกษาของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ใช้ยากไหมครับ หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อได้ดังนี้